เอาตับบ่เอาปอดเอาตับใส่
ถ่ายถ่ายเท่านี้เด้อเด็ดเลือดแป้งถ่ายคนได้ได้เว้ย
อืม หาหัวหน้าหัวตาเพิ่นมาจากกระทรวงป้องกันประเทศ
อันนั้นก็บอกเคิร์ ยุ่งมาแต่กระทรวงป้องกันประเทศ
อืม
จะใส่ไปนวดแป๊บไปนวดก่อนเออ
เพิ่นได้ลงมาคันบางนาวมาให้เลือดแป้งเป็ด
มาแต่สวนมาแต่สวน
อืม มาแต่ของกลาง
มาแต่ช่วง
อ่าตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มต้นเฮ็ดเนาะ
ใส่ใส่ใส่เป็นนัว
อืม ลูกเพิ่นก็ซอจักหน่อย
มามามาหอย ไปไปกินข้าวไป
บ่ใส่เกลือเด้ใส่แต่
ไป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 
ใส่เกลือมันก็เค็มแล้วเนาะ
กิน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 โล
คือบ่ทุกข์ก็มาเขา
ไปทางอะไรก่อน
ใส่เกลือใส่เป็นนัวแล้วเดี๋ยวออกออกออกครับ
เออ
ออกดิครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่
กำลังสิใส่ผักหอมเนาะ
ใส่เป็นนัวแล้วก็ใส่ ใส่ใส่อีกวะลงเลยเด้นี่ รู้
มะพร้าวใส่
เอาใส่เนาะ ใส่แต่นี่เนาะก่อนเนาะ เอาเลือดเอาเลือดเลือดสดๆเลือดสดๆมาทายเลือดสดๆก่อน โอ้ยเว้ย
ชุดก็แล้วเขาจะได้ช่วย
ล้างแล้วสุดเลยนี่
โอ้ยเนาะ
เฮ้ยติดข่าวจะได้
ไม่เราคุม
เด็ก
ฮะ
เด็ก
ย่าง ครูมาสิอยู่เพิ่นซ้ำ
บ่ไป
คนบ่มาบ่มีเรื่อง
บ่พักโดดในหลังวะ
นี่เลือดสดๆเลือดสดๆใส่สองบวงพอเลยเนาะ
จะเด็กคนนี้เอามา บ่แม่จะล้างแล้วบ่พักโดดหาเถอะ
ล้างอีกตีล้างอีกตีล้างอีกตี
กับเพิ่นว่าล้างอีกทีนี่แม่นบ่ทันได้ล้างพอดีแล้ว
นี่นี่พี่น้องนี่นี่เลือดสดๆเลือดหมู หนึ่ง
สะอาดเออ
เก็บมาใช่ไหม
สอง เคยกินบ่เลือดสดๆนี่เหรอ หาบอลเที่ยงๆก่อน
เอาไม่ไล่บ่
ไอ้บ้า
ไม่ให้บ้าไม่ให้ป้า
ตรอนไปหาว่ามึงตอน
มันนี่แซ่มันเที่ยงเนาะ
เดียว
ล้างยางดีก่อนจะตกจุกไว้
นี่มันกาบมันกาบมันกาบเลือดสดกาบ
ใส่ผักหอม ใส่เลยหรือผักหอมบ่ให้มันยาก
จะปากกลปากก่อย
กะสิซอยสิเด็ดหรือบ่แซ่บ
สั่งเด็ดพระหอมดินเด็ดพระหอมถิ่นจนหมด
บ่แม่นแต่ว่าแต่ว่าของหอมข้างหลังแล้ว แต่บ่บ่ล้าง
ปากมันตาย
เด็ดพระหอมถิ่นจนหมด
เราไปสิได้เปล่า
เดี๋ยวปักหอม
ใส่มัดชามก็ได้
ไม่เดี๋ยวนะก็บอกไม่พอพอพออันบ่
โอ้ยเจ้าอย่าเสียคุณสมบัติซะว่าเว้ย
เอาใช้ปูใช้ปาก โอ้ให้จืดมาไว้แน่
โอ้ยบ่เกิดบ่เงยดอกชีวิตข่อยนี่
ใส่หัวชีไข่ใส่หัวชีไข่
คนหลบจิ๊บแล้ว นี่แหละ
ให้กระพิษบ่ให้กระพิษ
ใส่ข้าวคั่วเอาเถอะ
นี่ข้าวคั่วนี่ข้าวคั่วนี่เด้อ
หอม
อืม
ถ้าจะว่าบ่ให้เขาก็บ่ว่าซังดอกเขาก็ได้ไอ้ญาติได้คิดเจ้าเองดอกคันเขาบ่ให้จะสิคิดแนวใดกับ
นี่แม่ใหญ่กำลังแกงหน่อไม้
นี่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  น้ำ
ไป
น้ำสี่
กินข้าว
หนึ่ง
เออ
สอง สาม
มามาหอกเอ้ย
สี่ สี่จอง คนให้เข้ากัน
แล้วก็โห้ย
โอ้ยใช่
อันนั้นใช่ละ อันนั้น
อืม
ตรงปลาดุก ปลาดุกโผอีน้อยวิ่งใต้กอกกอกแม่เรียกมันจะ
โอ้บางลายเว้ย บางลายบางลาย
พอดีแล้ว
มุกถูกไหม
พอดีแล้ว
นี่เนาะ
เออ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  เออ
อืมเอาสำเร็จ
โอ้จะอยู่ใส่ละบ้าน
สำเร็จรอถากิน
โห้ย
เออ
ก็
โอ้ยครัว
ใช่ละหมอพาหมอตัวนี้เลย อะไรอันนี้ อันสอง
สุดแซ่บ คามาสิกาบ โอ้
โอ้กำรวดเร็วทันใจ
เรียบร้อยเรียบร้อยนี่เรียบร้อยเลย
อืม อืมยกโป้เนี่ย
เออเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยซิม ไปไปเข้าไปไหนเนาะ
อืม
จะขึ้นอะไรโจ มาโจ
อืมเอาอีกเนี่ย
จะกินหมด
ก็บวง
โอ้ยกินบังตัวเองเอาเบิ่งข่อยเนี่ยเอา
น้ำมันเถอะ น้ำมันเถอะ น้ำมัน
ว่าเอาเราก็จอกนึงกินมา
ปะปะปะ ปะ
เออ จะให้นานๆแบบคนนึงกินคนนึงทายตายจนหมด
เอาสิบวง บวงแม่บวง
บ่ บ่ได้ตักแบงบ่
ใช่
หืม
แม่
อืม
จะเพิ่งจีบะ
ยาติดเปิดปากมันอย่า
เอาบวงค่ะแดง
ตักแบงให้เท่าไหร่
อืม
แม่เอาบวง ได้
ขายเครื่องสิ
จะเพิ่งจีบะ
บวงบวงบวง
จะจี ปะ
อืม สุดยอด
อืม
เก้า
เราข้าว
โอ้ลืมเช็ดนะ
โอ้ย
อืมพอพอมัน
ใบแม่มันออกคน
อืม
ฮะ ฮะ
คือต้องกินน้ำ
ใบบะ
ก็บ่เคยมีแก่
จะมากินกับบัว มากินบวง ตอนนี้ แบบแบบคนมับ
อืม อืมเผ็ด
ทำบ่เก็บ
แม่ไปกินบวงหรอก มันบ่มักกินบวง
อืม
เป็นเลือก
เหลือเขาโบกมาแค่
เอาดูใจ
สั่งผัวเรื่อง เออ
ถ้าถ่ายคลิปเรื่องกินอาหารให้บ่เล่นี่เป็นผู้กินคักเขาเบิ่งโอ้เป็นตาแซ่บนำ
ก็มาครับ
อืม
ฮะ
อืม
ฮะ
อืม
กินข้าวจับ
ได้ได้ได้ อืม
ใส่แป้งหั่น
อืม
เข็ดใจ
ใส่แป้ง
แซ่บแซ่บแซ่บอืม นี่นี่นี่
หมดแล้ว
อืม กินมึงหน้าอีก อืม อืมกินเรากินเราซะอืม อืม อ่าไอ้ไอ้ไอ้
แปลแล้วมันจะมาลูกเคยของคนจะเป็นบ้าเลยเหรอ
อ่า
<laughs>
กินข้าวพอกินข้าว
อืมจังกะอืมอืม
อืม
เอานะ
อืม เอาเพชรเนี่ย เอ๊ะเนี่ย อืม พักครับ
เออเละจะก็เลยซักตายไปแล้วนะ เป็นติกระเพาะ เออดูเลยจ่ายจากอัปเกต
เนี่ยอืม
อืม อืม
บ่เบื้องเพิ่นมันแจ้งเบื้องเพิ่นมันบ่แจ้งก็ทายหั่น
อืม คุณเนาะ ที่มาเขาอืม เขาเหรอ
ไปซักแง่แง่กี่หันเลยจะดูเหรอ
อืม
แก
เอาละ เอาละ
จบคลิปก่อนเนาะกินข้าวก่อน